ทำยังไงให้โพสต์ IG ของเรามีเพลงเล่นด้วย ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเพิ่มเพลงหรือว่าใส่เพลงลงในโพสต์ IG ของเรานะคะ ซึ่งโพสต์โพสต์นั้นเนี่ยเป็นโพสต์รูปภาพปกติเลยนะ วิธีการทำก็ง่ายๆเลยให้เราเข้าไปที่ IG และก็ให้เราไปทำการโพสต์รูปภาพของเราตามปกติ ก็คือให้เราไปที่เครื่องหมายบวก และให้เราหารูปภาพที่เราต้องการโพสต์ จากนั้นนะคะพอเราได้ภาพแล้วให้เรากดคำว่าถัดไปมุมบนขวามือ และให้เรากดคำว่าถัดไป จากนั้นจะมีคำว่าเพิ่มเพลง จะมีคำว่าเพิ่มเพลงให้เรากดไปค่ะ และก็ให้เรานะคะหาเพลงที่เราต้องการจะใส่หรือว่าเพิ่มเข้าไปบนโพสต์ IG ของเรา ของน้ำก็จะเป็นเพลงนี้พูดไม่คิดก็ใส่ไป ก็กดแตะไปที่เพลง แล้วก็เลือกท่อนบริเวณที่เราต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นพอโอเคแล้วให้เรากดติ๊กถูก และก็ให้เรากดคำว่าแชร์ จากนั้นรอสักครู่ค่ะ โอเค ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่าจะมีชื่อเพลงอยู่ตรงนี้ เวลาที่คนเขาเห็นโพสต์ของเรา เขาก็จะได้ยินเพลงที่เราเพิ่มไปด้วย และนี่นะคะก็เป็นวิธีการเพิ่มเพลงลงบนโพสต์ IG ของเรา สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ